ภรรยาคนสวยของอู๋นวพล อดีตพระเอกแถวหน้าอู๋นวพลภูวดลควงภรรยาสาวสวยไอซ์ ชัชมนมาเปิดใจเป็นครั้งแรกถึงเส้นทางความรักค่ะ กว่า 7 ปีที่ก่อนหน้านี้นั้นอู๋นวพลได้ฤกษ์ดีควงเจ้าสาวคนสวยไอซ์เข้าพิธีวิวาห์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก่อนเข้าพิธีแต่งงานนั้น อู๋นวพลเจ้าบ่าวสุดหล่อได้เขียนข้อความแบบขำๆผ่านอินสตาแกรมว่าฝากถึงสาวๆ สวยๆ หมวยๆ ทุกๆคนนะครับ หลังจากคืนนี้ไปพวกคุณหมดสิทธิ์ในตัวผมแล้วนะครับ เพราะพรุ่งนี้ผมจะมีภรรยาเป็นตัวเป็นตนแล้วครับ ห้ามโทรมาขอตังค์โทรมาดึกๆดื่นๆนะครับ ผมรักว่าที่ภรรยาผมมากจริงๆ จบข่าวเหมือนรู้อนาคตปิดตาข้างหนึ่งอะไรก็ยอมเธอ ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นมากค่ะ มีเพื่อนพ้องในร่วมช่องวิกเจ็ดสีมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างครื้นเครงเลยทีเดียวค่ะ ทั้งคู่คบกันมา 7 ปีครับ เกือบจะ 7 ปีแต่งงานเมื่อปี 62 ปีที่ 7 ก็แต่งกันเลยครับ กลัวจะอาถรรพ์ก่อนที่จะแต่งงานกันมาเจอกันได้ยังไง รุ่นพี่แนะนำให้รู้จักพี่อู๋วันนั้นไปเจอกันที่ร้านอาหาร ผมไปกับเพื่อนเขาก็ไปกับเพื่อนเขาไปเจอกัน แสดงว่ารู้อยู่แล้วว่ารุ่นพี่จะ set up ให้กับไอซ์ใช่เพื่อนเราเป็นรุ่นพี่เขาก็บอกว่าเขาก็ยังโสดนะเขาเรียนเมืองนอกมาโปรไฟล์ดีอะไรอย่างนี้ เราก็โอเค ตอนแรกที่ส่องเห็นหน้าตารูปร่างน่ารักดีสนใจทันทีเลยครับ ตอนเจอครั้งแรกสเปคไหม ก็สเปคแหละครับ ก็คนนี้แหละครับ ก็น่ารักดีก็ชอบ แล้วอู๋สเปคไหม ก็สเปคนะคะพี่เขาสูงหล่อดี อู๋คิดหรือยังว่าจะเอาคนนี้เป็นแฟน เอาจริงๆผมเห็นแวบแรกเราก็มั่นใจแล้วแหละ ยังไงก็จีบติด เห็นว่ามีเรื่องที่ทำให้เกือบไม่ได้แต่งงาน ผมว่าการมีบุตรสักคนความรักของพ่อแม่เป็นเรื่องถูกต้อง แต่ผมมองว่ามีคนนึงแล้วสิ่งแวดล้อมรอบข้างเนี่ยผมหาคำตอบไม่ได้เลย ว่ามีอะไรดีสำหรับเขาบ้าง ผมก็เลยแบบมีไปทำไม เรามองว่าเราสร้างมาคนนึงเราบาปกรรมด้วยซ้ำ ผ่านทรัพยากรธรรมชาติทำให้โลกร้อนขึ้นสู่เรา ดูแลสุขภาพ ทำงานเก็บตังก็โอเค แต่ไอ้ไม่เห็นด้วย ถ้าแต่งงานแล้วไม่มีบุตร ถ้าไม่มีบุตรก็ยังไม่ต้องแต่งดีกว่า เพราะกลัวว่าแต่งงานไปแล้วมันจะมีปัญหา ไม่อยากมีแต่หนูอยากมีเราอยากมีบุตรมาตลอด พอมีบุตรจริงๆชีวิตเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ก็ดีครับ ตื่นเต้นดี ทุกวันนี้ผมยังมองหน้าเขาว่า นี่บุตรป๊าจริงๆใช่ไหม นี่เรามีบุตรแล้วจริงๆใช่ไหม ก็น่ารักดี แล้วก็มีจุดหมายทำให้เราไม่ประมาทในการใช้ชีวิต ขับรถช้าลง ออกไปสังสรรค์น้อยลง ใจเย็นขึ้น เอาเป็นว่าทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ